การที่ผู้กู้ซึ่งเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ผู้ให้กู้มีสิทธิ์เข้าทำกินต่างดอกเบี้ยในที่ดิน สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ดังกล่าว ต้องถือว่าเป็นการโอนสิทธิ์ในที่ดินเช่นเดียวกัน มิฉะนั้นย่อมก่อให้เกิดการเลี่ยงกฎหมายโดยใช้วิธีการทำกินต่างดอกเบี้ย เมื่อผู้กู้ถึงแก่ความตาย ศาลจึงไม่อาจพิพากษาให้ทายาทผู้รับมรดก ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมของผู้กู้ที่เป็นผู้ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ส่งมอบที่ดิน สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ผู้ให้กู้เข้าทำกินต่างดอกเบี้ยได้ ผู้ให้กู้มีสิทธิฟ้องร้องเรียกร้องต้นเงินกู้จากทายาทผู้รับมรดกซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมของผู้กู้ ได้เพียงเท่าจำนวนต้นเงินกู้คืนเท่านั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสองสองสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ